ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าทางผู้พัฒนานะคะ เขาได้ส่ง key เกมนะคะ มาให้หนูได้เล่นก่อนเกมจะเปิดตัวนะคะ จะขอผู้ขอบคุณผู้พัฒนาก่อนนะคะอันดับแรกเลยเกม CritterCove นะคะ จะเป็นเกมเขาบอกว่าเป็นเกมแนวที่คล้ายๆกับ Animal Crossing นะคะแล้วแบบเป็นเกมแนวแบบว่าปลูกทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นเกมซิมนะคะ หนูก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วทุกคน โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะ New Game นะ ไปกัน ตื่นเต้นมากเลย หนูหัวใจเต้นแรงมาตอนนี้แบบร้อยกว่า heart rate แล้วมั้ง หนูเห็นใน YouTube นะคะ มีแบบว่าคนอื่นที่เขาแบบว่าอาจจะได้แบบ key เกมไปเล่นก่อนแล้วอะหนูแบบโหทำไมเพิ่งเห็นอะไรเงี้ยแบบเสียดายมากแต่ว่าถึงจะช้าหน่อยแต่ว่าก็มาเล่นกันค่ะ Oh my god มาแล้วนะคะ อยู่ในหน้าสร้างตัวนะคะ เกมนี้เป็นเกมซิมแน่นอนต้องเข้ามาเจอหน้าสร้างตัวนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีอู้ทุกคนคือมีหน้าที่ไม่ใช่คนด้วย เฮ้ยน่ารักอะเฮ้ยอุ้ยหน้าปลาหมึก ภาพเขาออกจะเป็นแบบแนวยังไงเดียมันผสมผสมกันเอ้ยแต่การที่มันมีเรามีหน้าอย่างอื่นเนี่ยหนูว่า work นะ เป็นหน้าแมวนะคะ หนูที่มีหน้าอะไรบ้างนะคะ เป็นหน้าคนธรรมดา หน้าเหลี่ยม หน้าแหลม มีน้องแมว อันนี้ fox ปะจิ้งจอก นี่หมา เสือ อันนี้สิงโต นี่เสือไฮยีน่า กิ้งก่า <laughs> กิ้งก่า อ่า หน้างู หนู ทีวี อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะ โอ้ แล้วแต่ละแต่ละตัวเขาก็แบบทำ customize ลาย customize สีได้ทุกคน อาจจะเป็นตัวอะไรดี มังกรน่าสนใจมากเลยหนูจะเป็นแมว หนูคิดไม่นานหรอก <laughs> แมวนะคะ โอเคเรามาเล่นหน้าแมวกัน เราเป็นคนหน้าแมว แล้วก็มีเลือกลายด้วย นี่ไง หนูอยากเป็นแมวสามสี นี่มีลายนี้นะคะ โอ้ นี่หนูชอบแมวสามสีมาก หนูจะเป็นแมวสามสี เราก็ customize สีได้นะคะ โอ้ ทุกคนดูมัน customize ได้แบบ everything อะ คือจะเลื่อนไปทางไหนคือได้ทุกสี แต่สีสามสีนี้หนูชอบอยู่แล้ว จมูกสีแดงมานิดนึงนะคะ จะปรับลงมาหน่อย โหเนี่ยดูให้ทุกสีเลย หนูจะเอาแมวสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ มี save color ด้วย อ๋อ โอเค ต่อมานะคะ โอ้เป็นตา โอ้แล้วเปลี่ยนตาได้ด้วยนะคะ คือเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าแล้วก็เปลี่ยนตาได้อีก ว้าว คิดเสียงคลื่นซัดแบบดังมาก อุ้ย ตาตก เออ หนูชอบตาตกมากเลย อุ้ยเริ่มไม่ถูก อันนี้มีตาข้างเดียวด้วย เฮ้ย โคตรเท่ แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลูกในตาต่างกันนะคะ อันนี้แบบตาเฉี่ยวมากอะนี่ customize ได้เยอะมากทุกคน โอ้โห เปลี่ยนสี โห customize ได้เยอะมาก จริงๆ หนูจะวันนี้นะคะ เราจะเป็นตาสีเหลืองวะสีน้ำตาลเอาสีเขียวแล้วกัน นี่ประมาณนี้ โอ้โห หูยาว อ๋อ เปลี่ยนเป็น เฮ้ย เราเป็นแมวหูตก มันน่าจะต่างกันนะ แบบว่าถ้าเลือกเป็นงูอะไรเงี้ยคงจะมีอย่างอื่น หนูชอบหูตก นี่น้องแมวหูตก ทรงผมด้วย โอ้ย เราเป็นแมวแล้วก็มีทรงผมได้นะคะ เออ มาไหน อ๋อ เป็นหางม้า เอ้ย โห เท่ไปไหมอะ โคตรเท่ นี่ เปลี่ยนสีได้นะคะ หนูเอาเป็นหางม้าละกัน โห คอต้นไม้ยาวเลย ยางมัดผม เราจะเป็น เราจะสีตามขนนะคะ สีตามขนเรา มีไฮไลท์นิดนึง นี่ ดูดี แล้วก็มีหนวดด้วย อ๋อ โอ้โห คาบใบไม้ ใบไม้ยัง customize สีได้อะ คือแบบ customize ได้ทุกอย่าง หนูจะไม่มีหนวดนะ มีเขาด้วย แมวมีเขา อุ้ยน่ารักอะทุกคน ดูเขากวางน้อยๆดิ อ๋อ ที่เขาเป็นแบบหน้างูหน้าอะไรเงี้ย มันใส่เขาได้ไง สมมติว่าอาจจะเป็นหน้ามังกรอะไรเงี้ย เออ เราก็ใส่เป็นเขากวางแบบนี้เลยไง เฮ้ย โคตรเท่ทุกคน เอาจริงๆนะ คือเท่จริงๆนะเนี่ย โอ้ย เขายูนิคอร์น เรา customize ได้อีกทุกอย่าง โห อันนี้ <laughs> ยาวมาก หนูใส่เขากวางนะคะ ดูเท่มากเลย เอ๊ะ เอาไหนดีนะ อันนี้หนูว่าเท่สุด ไป ประมาณนี้นะคะ ตัว character ของหนู เป็นไง ต่อไปเป็นตัว อ๋อ เราเริ่มเป็นตัวคนก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบตัวแมวเลยนะคะ แล้วก็เลือก โอ้โห หุ้ย เดี๋ยวมีปีกด้วยจริงปะเนี่ย เฮ้ย นี่เราเป็นแบบตัวนกก็ได้นะ โห ทุกคน character คือแบบร้อยแปดพันเก้ามากอะหนูเลือกไม่ถูกเนี่ย หนูเป็นตัวแมวแล้วกันนะคะ นี่ลายนี้คล้ายๆเรานะคะ หนูเอาเลือกตัวนี้ แล้วก็มี body shape นะคะ อ๋อ ความอ้วนท้วม ความสูงด้วย มือ โอ้โห แบบ โอ้โห สุดยอดอะมัน customize ได้เยอะมาก นี่ถ้าหนูไม่ได้อัดคลิปอยู่อะหนูคง ถ้าหนูนั่งเล่นอยู่คนเดียว หนูก็คงอัด หนูก็คงนั่งสร้าง character ประมาณชั่วโมงกว่า เรามีกรงเล็บด้วยดีกว่าไหมโคตรเท่เลยว่ะ นี่ แล้วก็มีอุ้งเท้านะคะ อุ้งเท้าเราเป็นอุ้งเท้าแมว อุ้งเท้าแมวน่ารัก มีหางด้วย โห หางโคตรเยอะ นี่ โอ้โห สุดติ่งจริงๆ หางปลาก็ได้ เอาหางแมวก่อนละกันนะ หนูอยากเป็นแมวตอนนี้ เติมปีก เป็นครีบเหรอ อุ้ย ครีบปลาฉลาม อ๋อ นี่เป็นปีกนะคะ กระดองเต่า เป็นครีบ แบบสำหรับคนที่เป็นมังกรอะไรอย่างงี้ เออ นี่ เป็นปีกแล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ อนุว่าจะไม่มีปีกดีไหม หรือว่ามีปีก อ่ะ ปีปีกก็ได้ เปลี่ยนสีให้เข้ากับเราหน่อย นี่เป็นไง เราเป็นใครกันแน่เนี่ย <laughs> ปะ ไปเล่นการ accept สักทีนะ ไม่งั้นก็คงไม่ได้เล่นวันนี้ ชื่อนะคะ มาหนูใส่ชื่อ Yoshitake ชื่อเดิมของเรา เราเป็น เดเดมแล้วกันนะ accept มาแล้วค่ะ ว้าวโหเมืองสีสันสวยงามมากนะคะ เราเจอกับกัปตันเรือนะคะอู้อย่าลืมนะคะทุกคนอันนี้มันเป็นแบบ Early Access นะคะ ที่ให้ลองเล่นกันนะ ช่างเป็นการเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าตื่นเต้นจริงๆเลย เราโชคดี ที่เราสร้างที่นี่ให้เป็นหนึ่งเดียว ทำไมคุณไม่ไปคุยกับคนที่จ้างพวกเราล่ะ เลอนาร์ดนะเป็นชื่อของเขา ฉันเนี่ยจะดูแลที่ทำการท่าเรือให้เรียบร้อย เราถูกจ้างมาเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกนั่น โอเค ไปก็ได้ ไม่ต้องถาม เลอนาร์ดจะรออยู่บนฝั่งนะ ถ้าเขามีอะไรให้เราทำมากกว่านี้ แค่คอยดูรอบๆตัวเขา เลอนาร์ดเขาก็เป็นคนลับๆล่อๆแบบนั้นแหละ เอ๊ะ เอาว้าว อันนี้หนูปรับภาพเป็นฟ้านะคะ คอมหนูมันแบบร้องจนแบบปรับสุดไม่ได้ นี่ดูโลกของเขาซะก่อน นี่หนูปรับเสียงทะเลแป๊บนึง เอ๊ะ ปรับไงนะ setting option นะคะ เสียงทะเลมันดังนัง นี่ โอเค น่าจะดีแล้ว มา เราฟังเพลงแบบเพลินๆดีกว่า ว้าว ดูรอบตัวนะคะ ทะเลสวยสีฟ้า ชึบ นี่ เฮ้ย ดูดี ภาพมันสดมากๆเลย มา เขาบอกว่าให้เราไปหาเลอนาร์ดนะคะ ว้าว ดูเมืองสิ นี่ใช่ไหมที่ชื่อเลอนาร์ด โอ้ ฉันเห็นแล้วว่าในที่สุดคุณก็มาถึงแล้วละ ดีใจที่ได้เห็นคำสาปของเรือที่ไม่ได้จบชีวิตคุณนะ นี่มีคำสาปด้วยเหรอ ฉันน่ะชื่อเลอนาร์ดนะ ฉันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกิจการเล็กๆที่นี่น่ะ ฉันยังเปิดร้านขาย junk shop ในท้องถิ่นด้วยนะ ลองมาดูสิ ฉันอาจมีของบางอย่างที่คุณต้องการ งั้นเธอคงจะเป็น Yoshitake สินะ ฉันบอกได้เลยหลังจากที่มองคุณ คุณคงสังเกตเห็นแล้วนะว่าเมืองนี้เนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ แน่นอนว่าไม่ใช่อยู่แล้ว ไม่งั้นเราคงไม่ต้องการคุณหรอกใช่ไหมล่ะ นี่เป็นหน้าที่ของคุณที่จะซ่อมแซมทุกอย่างให้ดีเหมือนเดิม ทำให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถที่จะภาคภูมิใจกับมันได้ และถ้าเราสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินขึ้นมา ใครจะมาว่าเราได้ล่ะ ฮ่าฮ่า แต่ว่าอย่างแรกเลยนะ เราจำเป็นต้องจัดการเรื่องการใช้ชีวิตของคุณก่อน ให้คุณนอนบนชายหาดก็ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ มันจะไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ โชคดีที่เลอนาช่วยคุณได้ นำโฉนดบ้านที่ Critter Cove ที่เป็นทางการนี้ไปติดไว้ที่ประตู ห้องว่างที่คุณเห็นละกัน ไม่สำคัญว่าจะเป็นอันไหนนะ คุณเลือกเลยนะเราเลือกได้เลยล่ะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดี และถูกกฎหมายแล้ว คุณจะต้องแก้ไขมันด้วยนะ แต่นั่นก็ไม่ควรเป็นปัญหาสำหรับคนที่มีไหวพริบ อย่างคุณใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่รู้นี่คือกลายเป็นว่าเราโง่แล้วใช่ไหม <laughs> อ้ออีกอย่างหนึ่งมีอีกสองสามคนที่มาถึงก่อนคุณ อาจเป็นความคิดที่ดีที่จะแวะไปทักทายเขาก่อนนะ พวกเขาแต่ละคนอาศัยอยู่บนชายหาดแห่งหนึ่งทางทิศตะวันตก และอีกแห่งในทางทิศตะวันออก เกาะนี้ก็ไม่ได้ใหญ่หรอก คุณไม่น่าจะมีปัญหาในการหาพวกมันนะ ฉันจะแวะมาคุยกับคุณอีกครั้ง เมื่อคุณจัดบ้านเสร็จแล้ว มีหลายอย่างที่ต้องทำอ่ะ โอเค คุยกันซะนานเลยนะคะ อุ้ย ฮัลโหลในบาร์นะคะ โอเค แล้วก็ต้องไปอะไรอะแซมมี่แคมป์อืม ไปหาเพื่อนใหม่ดูนะ โอเค เราต้องไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกใช่ไหม อันนี้ทิศตะวันออก โห ที่นี่มันก็ดูเละจริงๆเนี่ยแหละ เราต้องมาซ่อมแซมทุกสิ่งเขาจ้างเรามาให้ทำ นั่นใช่หรือเปล่านะ Welcome to Critter Cove นะคะ อ๋อ เราต้องไปหาบ้านที่แบบว่างๆเหรอ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะ อุ้ยบ้านนี้ดูดีนะ นี่ใช่บ้านคนปะ อุ้ย อะไรอะ require ต้องการขวาน หรือว่าต้องเป็นในเมือง อันไหนคือบ้านน่ะ บ้านบ้าน อุ้ยการ์ดจอหนูมันแบบล่ำร้องมากๆเลยทุกคนแบบเสียง <laughs> บอกว่าโอ๊ยเล่นเกมอะไรเนี่ย โอ้ยนี่ไงมีลูกศรชี้ pin the pin to door มันมีที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าวะมีที่อื่นปะ ขอเดินดูแป๊บนึงนะคะ โอ้ยนั่นไงมีหลายที่นะคะ อุ้ยเราอยู่ที่กลางจัตุรัสดีกว่า จะวุ่นวายไปปะวะ นี่เราอยู่บ้านนี้ก็ได้ บ้านโน้นบ้านนี้โหอยู่ได้หลายบ้านเลยดู หนูจะไปอยู่บ้านเมื่อกี้นะคะ ที่เราหาเจอเป็นบ้านแรก เพราะว่ามันดูเงียบๆดีนะคะ นี่ น่าจะไม่มีคนเดินผ่านเท่าไหร่ โอเค ฉันเลือกที่นี่ เย้ แล้วก็ต้องซ่อมบ้านนะคะ โอเค Official deed to property เป็นการแปะป้าย อันนี้อะไรอะ donate อ๋อ เป็นการ donate box นะคะ เอาไว้ใส่ของที่เราเอาไว้ซ่อมบ้าน อืม ต่อมานะคะ quest เราต้องหาตัวกิ่งไม้กับก้อนหินนะคะ มาใส่ในบ้าน แต่ว่าเราต้อง เอ๊ะมันต้องใช้เครื่องมือหรือเปล่า หรือเก็บได้เลย เนี่ยมัน require มันต้องใช้หมดเลยอะ อุ๊ย อันนี้เก็บได้เลยค่ะ เป็นขยะ พวกหินกับกิ่งไม้เล็กๆ น่าจะเก็บได้เลยหนูว่า ไปหากัน ได้แก้ว ได้เศษเหล็กด้วย โห ที่นี่แบบ ถ้าเรามีเครื่องมือเราก็จะกำจัดขยะได้นะคะ เขาบอก แต่กิ่งไม้กับก้อนหินจะหาจากที่ไหนนะ อู้ นี่ปะ นี่ไง เก็บได้แล้ว เต็มชายหาดเลย เรามาหาดูที่ชายหาดนะคะ มีให้เก็บเยอะเลย อันนี้อะไรเปลือกหอยเหรอ Blue Shell เก็บเยอะๆหน่อยละกัน มีค่าพลังงานด้วยนะคะ วินี่อะไรอะ แร่เหรอ อ๋อ ต้องใช้พลั่ว ใครอะฮัลโหล นี่ไงเพื่อนบ้านหรือเปล่าว่าเขามีเต็นท์ด้วยอะโอ้สวัสดี เธอมาใหม่นี่นะวิทุกคน แมวตัวนี้เขาดูหล่อจังวะ ฉันชื่อแซมมี่ ฉันก็เป็นคนใหม่ที่นี่เหมือนกันแหละ มาใหม่เหมือนกันนะคะ ฉันชื่อ Yoshitake นะ โอ้คุณไม่รู้หรอกว่าฉันดีใจขนาดไหนที่ได้เจอคุณ Yoshitake เพราะว่าฉันเริ่มคิดแล้วนะ ว่าฉันถูกหลอกเพื่อให้มาอยู่ที่นี่ แบบว่าเข้ามาแล้วเจอเจอเกาะแบบเละๆแล้วก็แบบไม่มีคนอยู่แบบ เอ๊ะโดนหลอกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย โบชัวเนี่ยบอกว่าสวรรค์เขตร้อนรอเราอยู่ มันไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเต็นท์แสนสนุกบนชายหาดเลยนะ ฉันคิดว่าฉันจะต้องติดอยู่บนชายหาดแบบนี้ตลอดไป แต่คุณดูเหมือนเป็นคนที่เข้าใจทุกอย่างดีเลยล่ะ บางทีในที่สุดเราก็จะเริ่มเห็นความคืบหน้าบ้างนะรู้ไหมอ่า นี่กำลังบอกว่าให้เราไปทำงานได้แล้วใช่ไหม ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบคุณ หากมีเรื่องอะไรที่ฉันสามารถช่วยได้นะ ก็บอกมาเลย อืม ได้เพื่อนแล้วนะคะ โอเค เราเก็บหินไปก่อน เอาเก็บบ้านเราก่อน บ้านเรายังอยู่ไม่ได้เลย โอ้ เกือบ <laughs> ฮาดีว่ะ แบบกลัวแบบ เฮ้ย อยู่ดีแบบโบชัวบอกว่ามีบ้านแสนสุขอยู่บนเกาะสวรรค์อะไรเงี้ย แต่มาเจอแบบ อ้าว กางเต็นท์อยู่บนชายหาด อะไรวะครับเนี่ย เออ คงจะงงๆแหละ พอหรือยังนะ หินแปดกิ่งไม้สิบเอ็ด โอเค น่าจะพอแล้วนะ ไป จุดุง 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 มีทางลัดไปบ้านเราไหมนะ ชึบ นี่มาใส่กล่องนะคะ ใส่ ใส่ เย่ เสร็จแล้ว ชึบ เป็นไง อุ้ย อย่าบอกนะ ใส่แค่ก้อนหินกับกิ่งไม้แค่นิดๆหน่อยๆนี่สามารถเปลี่ยนทุกสิ่ง โอ้ my god ดูดีสุดๆ ไหนดูซิ เข้าไปได้ยัง เดี๋ยวเมื่อกี้เลอนาร์ดกำลังวิ่งมาหาเรา ว้าว เฮ้ย อย่างกว้าง นี่คือเป็นบ้านเราทั้งหมดเลยเหรอ ว้าว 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 ไหนเมื่อกี้ออก ออกไปบ้านก่อนเมื่อกี้เหมือนเลอนาร์ดจะมาวิ่งมาหาเรานะคะ ใช่ไหม อ่ะ มาคุยกันก่อน โอเค เห็นไหมในที่สุดเธอก็คิดออกแล้วว่าจะอยู่ไหน ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านที่ดีมากเลยนะ แต่แค่ไม่ค่อยได้รับการตกแต่งอย่างดีเท่าไหร่ อืม ฉันรู้แล้ว คุณต้องมีของขวัญขึ้นบ้านใหม่แล้วละ ฟรีแน่นอน ฟรีแน่นอน เรียกมันว่าการชำระเงินดาวสำหรับการให้บริการในอนาคต อะไรเนี่ยมีเงินดาวบ้านแล้วหรอ ต้องดาวบ้านอยู่ใช่ไหมเนี่ย เป็นของขวัญที่บอกว่าเป็นการดาวบ้านคือของขวัญจริงๆใช่ไหม เอาละให้ฉันดูหน่อยสิ เอาละแค่สิ่งที่ทำให้บ้านรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน มันก็คือทุน เฮ้ย แล้วเขาจะให้อะไรเราอ่ะ เขาให้เหมือนจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เรามาค่ะ จะทำอะไรกับมันเนี่ย ก็แค่วางไว้ในบ้านสิ แน่นอนอยู่แล้ว นี่เป็นที่ของคุณ คุณสามารถที่จะตกแต่งมันก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ที่คุณอยากจะแต่งนะ อืม บ้านใหม่ทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนจะมาพร้อมกับรูปทรงที่ธรรมดาธรรมดา ดูเหมือนจะมาพร้อมกับช่องเก็บของสองช่อง ดูสะดวกมากเลยสำหรับเก็บของใช้เพิ่มเติมอะนะ อ๋อมีของมีสามารถเก็บของในบ้านได้อะไรอย่างนี้ และด้วยนิสัยแปลกๆบางอย่าง ซึ่งฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะอธิบายได้ เนื้อหาเหล่านี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน อ่า เชื่อมโยงยังไงอะถ้าคุณใส่ของลงไปในคอนเทนเนอร์เดียว คุณจะสามารถเข้าถึงได้จากคอนเทนเนอร์ใดๆก็ได้ที่คุณเป็นเจ้าของ อืม เป็นด้วยวิทยาศาสตร์หรือว่ามายากลก็ไม่รู้สินะ เป็นหนึ่งในความลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ ก็คือว่าช่องเก็บของของเรามันจะเชื่อมต่อนะคะ เข้าด้วยกัน อืมอืมเข้าใจได้ แต่มันมีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อเลยแหละ คุณสามารถย้ายของจากที่หนึ่งไปยังที่ใดก็ได้สะดวกมากๆเลย ฉันแนะนำให้ย้ายอันนึงไปที่พื้นที่เวิร์กช็อปนะ เอาละ ฉันว่าฉันควรไปได้แหละ ร้านค้าของฉันเนี่ย ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยสิ แต่ก่อนที่ฉันจะจากไป นี่คือแผ่นพับที่อธิบายเกี่ยวกับการตกแต่งเบื้องต้นนะ แผ่นพับให้มาแล้วครับ โอ้ ฉันแน่ใจว่าคุณจะมีบ้านที่ดูดีในไม่ช้า คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ย จะทำได้อยู่แล้ว โอเค เขาก็สอนเรานะคะ กด ไอ ในการเปิดช่องเก็บของนะคะ อืม กดอะไรเนี่ย มันเป็นเก้าอี้นะคะ เพื่อเข้าโหมดตกแต่ง กด อี โอเค เข้าใจได้ เข้าบ้านก่อน ไหนลองไปวางเก้าอี้ซิ กด ไอ นะคะ แล้วก็กด อ๋อ โอ้โห อย่างนี้ตกแต่งบ้านง่ายๆเลยนะ แบบว่า จึ้ม เรียบร้อย นั่งได้ปะ หนูนั่งสิ <laughs> เออ ดูดี โอเค ไปคุยกับเลอนาร์ดต่อนะคะ เออ ร้านค้าของเลอนาร์ดอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่นี่เอง ไหน โอ้ Yoshitake ดีจังที่คุณแวะมา เรามีอะไรให้ทำมากมายเลยนะ และดูเหมือนไม่มีวันเวลาเพียงพอด้วยนะในแต่ละวันเนี่ย เราต้องเริ่มซ่อมแซมเมืองนี้นะ แต่ก่อนอื่นเราต้องให้คุณหาแฮนดี้บอทที่หายไปของเราก่อน เขาควรจะไปเก็บขยะสำหรับโรงงานที่ชายหาดนะ แต่เขาก็อาจจะเปียก ฉันมักจะบอกเขาให้หลีกเลี่ยงน้ำ เห็นไหม เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย คุณจะต้องใช้กระป๋องน้ำมันนี้เมื่อคุณพบเขา เพียงแค่ฉีดให้เขาสักหนึ่งหรือสองครั้ง เขาก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ทำไมต้องฉีดน้ำมันน่ะ เอ๊ะ โอเค เราต้องไปหาที่แถวชายหาดนะคะ โอ้ เหมือนจะเป็น อะไรอะชื่อโปกี้นะคะชายหาดอยู่ไหนนะ หลงทิศอีกแล้ว อันนี้ท่าเรือไม่น่าใช่ไหมนี่ก็ชายหาดเนี่ย เขาจะหน้าเหลืองๆเราลงน้ำได้ไหม ว้าวเดี๋ยวดำได้ด้วยเดี๋ยว มันมีอะไรใต้น้ำด้วยอ่ะวิ่งลงน้ำได้อย่างนี้นะทุกคน เอาขึ้นยังไงอ่ะขึ้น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 อุ้ยมันจะมีของข้างล่างด้วยอุ้ยเวลาจะหมดอึ๊บโห มันสดมาก น้ำใสมากๆเอา กลับไปหาต่อนะคะ <laughs> นอกเรื่องอยู่ไหนนะ วิเบอร์รี่ เก็บได้อุ้ยเจอแล้วใช่ไหม นี่ตัวแห้งเหรออ้าว อะไร รู้ไหมว่าการเอาจมูกไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันหยาบคายนะตกลงคุณเป็นใครกันแน่ <laughs> อยู่ดีๆก็มาโมโหใส่อะไรวะเนี่ยแค่ชื่อชิตาเกะใครถาม <laughs> ใครถาม <laughs> ดีใจนะที่แองเคอร์เนี่ยจ้างคนเก่งๆมาทำงานฉันรู้ว่าคุณคือกะลาสีคนใหม่ไม่มีอะไรที่ฉันไม่รู้หรอกจำไว้ <laughs> เดี๋ยว ภาคเวอร์ไปหรือเปล่าสีหน้าไม่ได้เป็นเหมือนกันซะหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าไงก็ตามฉันชื่อโปกี้นะฉันเป็นผู้ใหญ่คนเดียวบนเกาะแห่งนี้โอเคฉันจะปล่อยให้คุณทำงานแล้วกัน คุณจะต้องเก็บขยะ ทุกชิ้นที่คุณมองเห็นโชคดีนะ Yoshitake โอ้อะไรครับเนี่ยอยู่ดีก็ใช้เก็บขยะเฉย ไหนบอกให้เรามาช่วยไงมันไม่เหมือนช่วยเลยฮะ อืม คลีน ต้องเก็บทุกอย่างเลยเหรอมันมีก้อนหินกับกิ่งไม้ด้วยนี่ต้องเก็บปะ Clean workplace อ้าวอยู่ดีก็มานั่งอยู่นี้เฉยหนูชอบมากเลยแบบมันลงน้ำได้เลยทุกคน ว้าวมีปลาด้วยว้าวมันมีอะไรโห ว้าว โหดูดิดูปลามันแบบเราเห็นปลาอย่างนี้ได้เลยนะแล้วก็มีเหมือน เฮ้ยอะไรอะหุ้ย น้ำแรงไปเจอเต่าทุกคน เฮ้ยเขาบอกคลื่นแรงไปทุกคนดูดิมันซัดเรากลับโคตรไวขอดูพี่เต่าเมื่อกี้ ไปไหนแล้วอ่ะโอเคกลับก็ได้ โหเราออกมาไกลโหเราออกมาไกลมากเร็วโคตรว่ายน้ำไวมากๆโอเคมาเก็บขยะแล้วกันนะคะทำงาน หมายถึงว่าต้องเก็บทั้งหมดนี่เลยเหรอ ชูจุบชูจุบ เรานะคะถูกจ้างมาทำงานนะคะมาเก็บกวาดทำให้เกาะนี้มันดีขึ้น แต่เราไม่ต้องอยู่เต็นท์เหมือนคนชื่ออะไรนะเมื่อกี้แซมมี่ปะ แซมมี่ต้องอยู่เต็นท์นะเราอยู่บ้าน เพราะเราเป็นลูกจ้างยังไงล่ะ เราไม่ได้โดนหลอกมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนะ ที่เขาบอกว่า clean workplace เนี่ย คงไม่ใช่ทั้งหมดทั้งเกาะนี้ใช่ไหมมันเยอะมากเลยนะ ดู quest ก่อน อ่า พื้นที่ปฏิบัติการเต็มไปด้วยขยะ เราควรจะทำความสะอาดทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าฉันมีพื้นที่เหลือเฟือในการทำงาน บางทีฉันอาจจะนำสิ่งที่กอบกู้บางส่วนไปใช้เกิดประโยชน์ได้ อืม อ๋อ เดี๋ยวนะ ที่เป็น quest ให้เรามาช่วยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่โบกี้ แต่เป็นคนนี้ก็เลยเอาน้ำมันมาไงเขาเป็นเหมือนหุ่นยนต์อ่ะคุณต้องไปหาทีนี้ ไปหาเขาก่อนจะได้ช่วย ทิ้งงานตรงนี้ไว้ก่อน อ๋อ ไม่น่าล่ะทำไมถึงแบบให้เอาน้ำมันไปใส่เครื่องยนต์นะคะแงเป็นไง อยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย ถ้าการเก็บขยะทั้งหมดหมายถึงทั้งเกาะนี้คงใช้เวลานานมากๆ นี่เจอแล้วนึกว่าจะไม่เจอซะแล้วละสิทำไมมาอยู่แถวนี้น้ำมันหมดใช่ไหมอ่ะฮะอ่ะฮะช่วย ช่วย เออเอา เอาป่องน้ำมันมาใส่เร็ว เออ โอเค ใส่หยอดนะคะ น่าจะน่าจะเครื่องติด เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ใส่ไปเลยนะคะ นี่ ว้าโอ้โห ใหม่ค่ะ <laughs> น้ำมัน น้ำมันยี่ห้ออะไรวะเนี่ย โคตรใหม่ กลับมาใหม่แบบใช้ไรมาก อืม ข้อต่อทั้งหมดดูเหมือนจะทำงานได้อีกแล้วนะ ตรงนี้ต้องขอบคุณความช่วยเหลือของคุณมากๆเลยฮะเป็นเรื่องปกติที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการพบปะกับสิ่งมีชีวิตใหม่นะ ฉันเป็นหน่วยผู้ปฏิบัติงานอิสระและหน่วยก่อสร้าง หมายเลข สองสามสี่เจ็ด พี เจ เอฟ ห้า เฮ้ย ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าต้องพูดเป็น robot หน่อยดีกว่า โอเค เปลี่ยน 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 แต่เนื่องจากสมองเนื้อของคุณไม่ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ฉันจึงอาจเรียกหน่วยนี้ว่า Copper Bottom เดี๋ยว <laughs> Meat Brain สมองเนื้อของเรา จะบอกว่าสมองเครื่องจักรของนายดีกว่างั้นเหรอฮะ อืม หมายความว่าไง คนเนื้อ เออ หมายความว่าไงวะ ฮะ เปิดใช้งานโหมดความสับสนแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคุณไม่ใช่คนที่ทำจากเนื้อสัตว์ใช่ไหม หน่วยนี้ไม่ได้ตั้งใจจะลุกลานหรอกนะ ตึ๊ดหากคุณแจ้งหน่วยนี้ถึงกำหนดของคุณ ฉันชื่อชิตเกะจ้า ขณะนี้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้ว หน่วยนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติที่จะให้ของขวัญเพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ เนื่องจากคนขายเนื้อสัตว์มีมือที่อ่อนนุ่มและเนื้อแน่น ไม่เพียงพอที่จะฉีกโลหะออกจากกัน ทางเราจะจัดหาพิมพ์เขียวให้กับ Yoshitake สำหรับมือเทียม เพื่อเสริมข้อบกพร่องในการออกแบบของคุณ <laughs> เฮ้ย Copper Bottom นี่นายกำลังบอกว่าร่างกายของมนุษย์ <laughs> บกพร่องในการออกแบบใช่ไหมเนี่ย จริงสุดๆเลย ใช้พิมพ์เขียวเพื่อเรียนรู้มัน จากนั้นค้นหาพื้นที่และรวบรวมทรัพยากรที่จำเป็น สุดท้ายก็รวบรวมทรัพยากรมาทำประแจนาโยชิ จะพบประโยชน์มากมายสำหรับประแจ เข้าใจ ขอบพระคุณ หน่วยนี้ได้รับรู้ว่าเนื้อคนกำลังมีความสุข ซึ่งตอนนี้จะจดส่งให้กับ Yoshitake โปรดปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อเพิ่มฐานข้อมูลทักษะ อะไรเยอะแยะวะเนี่ย ระยะการให้รางวัลของการโต้ตอบของเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว unit นี้จะกลับสู่เวิร์กช็อปแล้ว unit นี้หวังว่าจะได้โต้ตอบกับคุณอีกครั้งเมื่อกลับมาจากที่นั่น จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจาก Yoshitake ในเรื่องอื่นๆอีกด้วย เฮ้ย อยากให้เราช่วยงั้นเหรอ Basic Crafting นะคะ การ craft เนี่ยเราต้องใช้กด K นะคะ ในการ craft โอเค ดูดิ ไปได้เลย แหม พูดจาไม่ค่อยเข้าหู อุ้ย ได้แล้วนะคะประแจ เราต้องสร้างใช่ไหม อืม นี่ไง ใช้เศษเหล็กแล้วก็กิ่งไม้นะคะ เรามีอยู่ craft เลย เศษเหล็ก อ่า ประแจเรามาทำอะไรได้บ้างนะ อ่า กดสอง อืม นี่ใช้นี้ได้ไหม อันนี้ใช้ขวาน ประแจเอาไว้ซ่อมปะ เราต้องไปที่ เราต้องไปคุยที่คอปเปอร์อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ปากมาก มันบอกว่าเราบกพร่อง เราบกพร่องตรงไหน นี่เรามาใช้ตรงนี้ได้ปะ นี่ไง เอาประแจมา อ่า เราก็ได้เศษเหล็กได้ท่อไปนะคะ แล้วก็เศษเหล็กมาห้าชิ้น อ่า อืม มาคุยกับ Copper Bottom เสร็จนะคะ ไอตูดทองแดงเสร็จแล้วก็ปิดคลิปสำหรับคลิปแรกกันนะจ๊ะ เปิดใช้งานโหมดทักทายแล้วตรึดๆสวัสดีเจ้าเนื้อ Yoshitake อีกครั้ง unit เรามีความยินดีที่เห็นว่าคุณยังไม่หมดอายุ นับตั้งแต่การติดต่อครั้งล่าสุดของเรา เฮ้ย มันบอกว่าจะตายแล้ว <laughs> ตลกว่ะไอตัวเนี้ยฮ่า unit เรากำลังประสบปัญหา มีคนวางเครื่องกีดขวาง เหล่านี้ในโรงปฏิบัติงาน ด้วยวิธีที่ไร้เหตุผลที่สุด ใครเอามาวางล่ะ นี่เป็นการป้องกันการเข้าถึงอาคาร unit ไม่สามารถดำเนินการซ่อมแซมในเวิร์กช็อปได้ จนกว่าเครื่องกีดขวางเหล่านี้จะถูกลบออก คือจะใช้เราสินะพูดมาแบบเนี้ย เปิดใช้งานโหมดสืบค้นแล้ว บางทีเจ้าเนื้อ Yoshitake อาจช่วย unit ในการกำจัดอุปสรรคเหล่านี้ได้ใช่ไหม เจ้าเนื้อมีมือที่นุ่มและมีเนื้อไม่เหมาะกับการสับโครงสร้างไม้เนื้อแข็ง หากคุณพยายามสับไม้ด้วยมือที่มีเนื้อ ไม้อาจจะร่วงหล่นลงมาได้ unit จะมอบความรู้เกี่ยวกับการสร้างแขนขาสับเทียม เฮ้ย ให้กับ Yoshitake ใช้เครื่องมือสับนี้เพื่อสับสิ่งกีดขวางที่ปิดกั้นการเข้าถึงเวิร์กช็อป เฮ้ย ให้มือเทียมมาเหรอ เปิดใช้งานหมดคำเตือนแล้ว ใช้เครื่องมืออย่างมีความรับผิดชอบ และอย่าตกอยู่ภายใต้การล่อลวงในการสับเพื่อนร่วมชาติของ <laughs> ในการสับเพื่อนร่วมบ้านของคุณ นี่จะทำให้การรับประกันเป็นโมฆะ ใครจะไปสับเพื่อนบ้านตัวเองบ้าเปล่า เมื่อโยชิกำจัดสิ่งกีดขวางเสร็จแล้ว ยูนิตจะสามารถตรวจสอบโรงปฏิบัติงานได้อย่างละเอียดมากขึ้น อืม ใช้เราอีกแล้ว ทุกคนใช้เราค่ะ มาไหน ดูสิ อ๋อ ได้ขวานมานะคะ อ่า นึกว่าจะให้แขนเทียมเรา ชึบ คราฟเลย เราก็จะไปตีรังไม้ได้ นี่ ลองดูสิ เฮ้ยเชิบ ได้แผ่นไม้ นี่ เราต้องทำลายตรงนี้สินะ <laughs> เขาให้มาทำลายตรงนี้ ทำไมไม่ทำเองอ่ะ โอ้ย ใช้เราตลอดเวลา อ่ะ เสร็จแล้ว ทำอะไรอีกอ่ะ อ๋อ ไปตรงนี้ด้วย เฮ้ย ใช้งานเราทุกคน ถึงเราจะเป็นลูกจ้างแต่ก็มืดแล้วเนี่ย โอ๊ย ตีไม่โดน ชึบ โอเค ก็จะเป็นคุยกับไอ้ตุ่นทองแดงนะคะ เฮ้ย อะไรกะ ตกใจนึกว่าวิ่งมาหาเรา โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ในวันแรกนะคะ เอาเป็นว่าจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ในวันแรกของเราตอนนี้ก็สองทุ่มแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยกับคอปเปอร์นะคะ เดี๋ยวมันใช้เราต่อถ้าเราคุยกับมัน เดี๋ยวไปดึกๆแน่ๆเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กับเกม CritterCove นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย